สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เป็นเรื่องเพื่อไทยซัดปปช.สอบทุจริตจัดซื้อวัคซีนโควิดเดินช้ามากโฆษกประยุทธ์ดิ้นแทนนายเลขาธิการเพื่อไทยข้องใจยื่นเรื่องปปช.สอบทุจริตจัดซื้อวัคซีนโควิดเป็นคดีที่เกี่ยวกับพรรคร่วมรัฐบาลเดินหน้าช้ามากซัดประยุทธ์ปล่อยปละละเลยทุจริตในหมู่พรรคร่วมหวั่นกระทบเสถียรภาพประธานปปช.เผยคดีที่ฝ่ายค้านยื่นสอบบิ๊กตู่และครม.บริหารโควิด สิบเก้า ผิดพลาดอยู่ชั้นแสวงหาข้อเท็จจริงยันยึดหลักละเอียดรอบคอบก่อนวินิจฉัยโฆษกรัฐบาลสวนประเสริฐยันนายกไม่ได้ละเลยทุจริตเพราะกลัวกระทบเสถียรภาพรัฐบาลแจ้งทุกคณะทำงานมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนำเสนอปัญหาและวิธีการแก้ไขย้อนเพื่อไทยอคติบังตาถึงมองไม่เห็นเหมือนกับที่ประชาชนเห็น นายประเสริฐ จันทรรวงทอง สสนครราชสีมาและเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสอบตกในการจัดการปัญหาทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาลซึ่งในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาพรรคฝ่ายค้านนำเสนอข้อเท็จจริงเกี่ยวกับปัญหาทุจริตจัดซื้อถุงมือยางในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ที่มีงบประมาณสูงถึง สองพัน ล้านบาทเพื่อให้พลเอกประยุทธ์ดำเนินการติดตามตรวจสอบแต่สุดท้ายกลับไม่ได้รับความสนใจนอกจากนี้ในส่วนของการจัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า พรรคฝ่ายค้านก็ได้นำเสนอข้อมูลความผิดปกติต่างๆโดยเฉพาะการจัดซื้อที่มีราคาไม่ตรงกันแม้แต่ครั้งเดียวซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ไม่สามารถชี้แจงได้อย่างชัดเจนจนมีการนำเรื่องยื่นต่อปปช.จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าจากปปช.ว่าจะดำเนินการอย่างไรซึ่งน่าประหลาดใจอย่างยิ่งว่าคดีทุจริตที่เกี่ยวข้องกับพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเดินช้ามากแต่หากเป็นคดีของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามกลับมีการดำเนินการอย่างรวดเร็วนายประเสริฐกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์อ้างว่าเข้ามาปราบทุจริตแต่พอเป็นฝ่ายเดียวกันกลับไม่ทำอะไรกลายเป็นว่าปัญหาทุจริตของพรรคร่วมรัฐบาลนายกรัฐมนตรีกลับนิ่งเฉยไม่เคยสั่งการหรือดำเนินการให้ชัดเจนจนประชาชนต่างมองว่าพลเอกประยุทธ์คือส่วนหนึ่งของปัญหาโดยเฉพาะการปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตการที่พลเอกประยุทธ์อ้างว่ารัฐบาลไม่มีการทุจริตเป็นเพียงการพูดให้ดูดีเท่านั้นเพราะในความเป็นจริงปัญหาทุจริตได้เกิดขึ้นมากมายฝ่ายค้านได้สะท้อนปัญหามาโดยตลอดแต่รัฐบาลไม่สนใจระงับยับยั้งแก้ไข ทั้งๆที่รู้ว่าทุจริตเกิดขึ้นภายใต้การบริหารงานของรัฐบาล แต่กลับไม่ดำเนินการ เพราะกลัวกระทบกับเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาล เป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าพลเอกประยุทธ์ห่วงผลประโยชน์ของพวกพ้อง และเสถียรภาพทางการเมืองมากกว่าผลประโยชน์ของประชาชน เลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าว ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.พลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจ ประธานกรรมการปปช.ให้สัมภาษณ์ถึงพรรคร่วมฝ่ายค้าน ยื่นให้ปปช.ตรวจสอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมคณะรัฐมนตรี ครม.ใน สี่ ประเด็น ได้แก่ หนึ่ง การบริหารผิดพลาด ล้มเหลว ทุจริตต่อหน้าที่เรื่องโควิด เกี่ยวกับการบริหารวัคซีนผิดพลาด ทุจริตในการจัดซื้อวัคซีนซิโนแวค และการผูกขาดวัคซีนแอสตราเซเนกา สอง การทุจริตการจัดซื้อชุดตรวจ เอ ที เค สาม ใช้วัคซีนที่ไร้คุณภาพมาฉีดให้ประชาชน และ สี่ การทุจริตสต็อกยางพารา และการเอื้อประโยชน์ให้เกิดการทุจริตว่าตามกระบวนการเมื่อรับเรื่องร้องเรียนมาแล้ว ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้น โดยดูว่าร้องเรียนเรื่องอะไร มีเอกสารใดเกี่ยวข้องบ้าง แล้วนำมาวิเคราะห์ว่าผู้ถูกร้องเรียนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ในอำนาจไต่สวนของปปช.หรือไม่และข้อกล่าวหานั้นๆ มีข้อมูลเพียงพอหรือไม่ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดบ้าง เราต้องติดต่อหน่วยงานต่างๆ เพื่อขอข้อมูลที่เกี่ยวข้อง แล้วนำข้อมูลมาวิเคราะห์ อาจจะต้องสอบพยานเพิ่มเติม จึงมาวิเคราะห์ว่ามีข้อมูล พยาน หลักฐานที่จะดำเนินการต่อไปได้หรือไม่ ดังนั้นกระบวนการดังกล่าวต้องใช้เวลาอย่างมาก ซึ่งตนกำลังเร่งรัดพลตำรวจเอกวัชรพล กล่าวว่า ปปช.ต้องพึ่งส่วนราชการในการขอเอกสารเพื่อนำมาประกอบข้อกล่าวหา เพราะแค่คำกล่าวหานั้นๆ ไม่มีรายละเอียดเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้ และต้องดูให้ละเอียดรอบคอบ เพราะบางเรื่องอาจกระทบกระเทือนต่อสิทธิของผู้ถูกกล่าวหา ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ รวมถึงความรู้สึกเรื่องการก้าวล่วงปปช.ต้องทำงานอย่างรอบคอบเพื่อให้มีประสิทธิภาพรวดเร็วและตอบสังคมได้ว่าเรื่องนี้ได้ตรวจสอบอย่างครบถ้วน ส่วนรายละเอียดของกรณีนี้อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักไต่สวนภาคการเมือง ล่าสุด นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีที่นายประเสริฐจันทรรวงทอง ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สอบตกในการจัดการปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะกลัวกระทบกับเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาลว่า ยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ให้ความสำคัญกับประชาชนมากกว่าเสถียรภาพทางการเมืองจึงกำชับหนักแน่นและเด็ดขาดกับการทุจริตคอร์รัปชันทำให้รัฐบาลชุดนี้ไม่มีการทุจริตเหมือนกับรัฐบาลในอดีตที่มีอดีตนายกหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศและปล่อยให้อดีตรัฐมนตรีติดคุกเพียงลำพังซึ่งประชาชนยังจำได้ดีทั้งนี้รัฐบาลพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะจากทุกฝ่ายซึ่งจะเห็นได้จากคณะทำงานชุดต่างๆนั้นมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมานำเสนอปัญหาและวิธีการแก้ไขร่วมกับท่านนายกไม่เคยทำแบบวันแมนโชว์เหมือนกับอดีตผู้นำบางคน ที่ฝ่ายค้านบอกว่าได้สะท้อนปัญหามาโดยตลอดแต่รัฐบาลไม่สนใจระงับยับยั้งแก้ไขนั้นฝ่ายค้านวันนี้ไม่เหมือนฝ่ายค้านในอดีตที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารงานของรัฐบาลแบบฝ่ายค้านมืออาชีพมีหลักฐานมาอ้างอิงชัดเจนไม่ใช่เอาข่าวมาตัดแปะหรือเห็นว่าเรื่องไหนกำลังอยู่ในกระแสก็กระโดดเกาะเขาไปด้วยอย่างทุกวันนี้หลายครั้งที่ฝ่ายค้านปากบอกว่านำเสนอข้อมูลความผิดปกติต่างๆแต่กลับกลายเป็นข้อมูลที่นำมาอภิปรายนั้นผิดปกติเสียเองแล้วก็ไปด้อยค่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเดินช้าแต่ของฝ่ายตรงข้ามกลับดำเนินการอย่างรวดเร็วยืนยันว่าท่านนายกไม่เคยนิ่งเฉยกับการทุจริตเชื่อว่าประชาชนดูออกคงมีแค่ฝ่ายค้านที่ดูไม่ออกเพราะอคติบังตาธนกรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี และข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ